มุสลิมเป็นกลุ่มชนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ามาพำนักอาศัยและตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานหลายร้อยปีมาแล้ว หลักฐานเกี่ยวกับมุสลิมในประเทศไทยสามารถสืบย้อนไปได้ถึงสมัยสุโขทัยดังปรากฏคำว่าปสานหมายถึงตลาดในภาษาเปอร์เซียในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวมุสลิมปรากฏหลักฐานชัดเจนขึ้นในสมัยอยุธยา ปัจจุบันชาวมุสลิมในประเทศไทยประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวม หก กลุ่ม ได้แก่ มุสลิมเชื้อสายมาลายู มุสลิมเชื้อสายจาม มุสลิมเชื้อสายเปอร์เซีย มุสลิมเชื้อสายเอเชียใต้ มุสลิมเชื้อสายชวา และมุสลิมเชื้อสายจีน มุสลิมเชื้อสายมาลายู จัดเป็นกลุ่มมุสลิม กลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ประกอบด้วยกลุ่มมุสลิมเชื้อสายมาลายูที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่เดิมทางตอนใต้ของประเทศไทย ได้แก่ จังหวัดยะลา นราธิวาส ปัตตานี สตูล และมุสลิมเชื้อสายมาลายูที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามายังกรุงเทพมหานคร ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ดังปรากฏหลักฐานว่ามีชุมชนมุสลิมเชื้อสายมาลายูกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานคร เช่นในเขตธนบุรี เช่นชุมชนบ้านแขก ในเขตพระนครชั้นใน บริเวณหน้าวัดชนะสงคราม และริมคลองมหานาค และในเขตพื้นที่ตอนในที่สำคัญ เช่น ชุมชนมัสยิดจักรพงษ์หรือสุเหร่าวัดตองปุ ชุมชนมัสยิดมหานาค และชุมชนมุสลิมบ้านตึกดิน ซึ่งบรรพบุรุษของชาวมุสลิมเหล่านี้ ส่วนใหญ่มีฝีมือในการทำทอง ช่างบางคนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้เข้ารับราชการเป็นช่างทองหลวง สังกัดกรมช่างสิบหมู่ มุสลิมเชื้อสายชวา เป็นมุสลิมที่อพยพมาจากเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย สืบเนื่องจากเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสชวา ได้โปรดให้ว่าจ้างชาวชวา และผู้เชี่ยวชาญการเพาะปลูกชาวฮอลันดา เข้ามาจัดสวนถวายด้วยความถนัดและความมีฝีมือของชาวชวา จึงมีการเข้ามารับงานตกแต่งสวนในพระบรมมหาราชวัง ตลอดจนปลูกต้นมะขามบริเวณสนามหลวงและการตกแต่งไม้ประดับตามแนวถนนราชดำเนินเพิ่มขึ้น มุสลิมเชื้อสายจาม เดิมมีถิ่นฐานอยู่ในเวียดนามตอนใต้ สันนิษฐานว่าอพยพมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทหารอาสาจามมีส่วนร่วมรบในสงครามเก้าทัพ พระองค์จึงได้พระราชทานที่ดินให้อยู่อาศัยริมคลองมหานาค และคลองแสนแสบ ปัจจุบันคือชุมชนบ้านครัว เขตราชเทวี ชาวจามเหล่านี้มีฝีมือในการทอผ้าไหม ที่เรียกว่าไหมแขกครัว ซึ่งภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นายจิมทอมสัน นักธุรกิจส่งออกผ้าไหมไทยชาวอเมริกัน ได้เข้ามาช่วยออกแบบลวดลายและสีสัน ทำให้ผ้าไหมชุมชนบ้านครัวได้รับการยอมรับทั้งคุณภาพและความงดงาม ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ จะเห็นได้ว่าชาวมุสลิมในทุกเชื้อสายมีอิสระเสรีภาพในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพตามถนัดรวมถึงการประกอบกิจทางศาสนา ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงมุสลิมทุกเชื้อสายเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีจุดศูนย์รวมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการสร้างสรรค์อาหารอยู่ที่กรุงเทพมหานคร มีการหยิบยืมกันมาพัฒนาอย่างน่าสนใจ เห็นได้จากมัสมั่นอาหารจานเด่นที่แสดงถึงความสง่างามของชาวมุสลิมในไทยที่ไม่ได้หยุดไว้ที่สูตรตายตัวของคนใดหรือชุมชนใด แต่มักจะพัฒนาต่อยอดให้เหมาะสมตามบริบทของพื้นที่อย่างน่าสนใจ